สวัสดีค่ะทุกคน Pakbung นะคะ ก็วันนี้อย่าเพิ่งงงกันนะที่บุ้งว่าโอ้โหแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกไหมว่า ขาดหายอะไรไปสักอย่างหนึ่งนั่นก็คือคิ้วนั่นเองนะคะ ก็ตามหัวข้อเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยบุ้งจะมาเอ่อเขียนคิ้วนะคะ ตามแบบของบุ้งให้ทุกคนดูนะ ถ้าใครนะคะชอบเขียนคิ้วสไตล์ของบุ้งนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะบุ้งก็จะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ที่บุ้งใช้ในการเขียนคิ้วในวันนี้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งอันดับแรกนะคะก็จะเป็นตัว e l f Cream Eyeliner นะคะ ซึ่งสีที่บุ้งใช้อยู่เนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือสีที่เรียกว่าสี Coffee นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นครีมอายไลเนอร์นะคะ ก็จริงแต่ว่าบุ้งชอบเอามาเขียนคิ้วนะคะ เนื่องจากว่ามันติดทนนะคะ แล้วก็สีมันเนี่ยก็เหมาะกับคิ้วบุ้งมากๆเลยนะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็น palette เขียนคิ้วนะคะของ Beauty Cottage นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นรุ่น Sweet Lolita Brow and Liner Kit นะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีให้เลือก สาม สีนะคะ เป็นสี อ่อนนะคะ สีน้ำตาล แล้วตัวนี้เนี่ยเป็น ที่เขียนคิ้วแบบเป็นครีมเหมือนกันนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นอายไลเนอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็น ใช้เขียนคิ้วก็ได้ ส่วนตัวที่สามนะคะก็จะเป็นมัสคาร่าปัดคิ้วนะคะของ Heavy Rotation นะคะ ซึ่งสีที่บุ้งใช้อยู่เนี่ยเป็นสีศูนย์สี่นะคะ ซึ่งจะออกเป็นสีเข้มๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะปัดให้ดูจะเป็นสีประมาณนี้นะ จะไม่อ่อนมากนะคะ ก็ตัวนี้กันน้ำนะคะ แล้วก็ติดทนนานนะคะ ปัดแล้วก็ได้สีสวยงามค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับการเขียนคิ้วก็คือแปรงนะคะ ซึ่งแปรงเนี่ยจะใช้เป็นแปรงหัวตัด นะคะ แต่ต้องต้องใช้สองอัน ตัวหนึ่งใช้สำหรับครีมนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยใช้สำหรับฝุ่น ซึ่งตัวที่เป็นสำหรับครีมก็จะเป็นที่บุ้งใช้ของ Eco ทู นะคะ ซึ่งอีกอันหนึ่งนี้ก็จะเป็น แปรงหัวตัดนะคะของ Bobbi Brown นะจ๊ะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้เขียนคิ้วแล้วสวยเนี่ยก็คือเราจะต้องกันคิ้วของเรานะคะ แต่ว่าพยายามหลงเหลือ ในส่วนที่เป็นขนคิ้วไว้นะคะ อย่าไปตัดเอออย่าไปกันให้แบบว่าหายไปซะหมดนะ ก็ให้มันเหลือโครงคิ้วของเราไว้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูเป็นแบบว่าธรรมชาตินะคะ มากยิ่งขึ้น ซึ่งบุ้งเป็นคนที่มีขนคิ้วอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนที่ตรงนี้เห็นไหมหัวคิ้วมันจะหายไป ถ้าเกิดเราไม่เขียนคิ้วเนี่ย มันจะทำให้ดูแบบว่าคิ้วมันจะห่างกันนะคะ แล้วมันดูแบบว่า ไม่สวยอะ่ะ เออ เราจะต้องให้คิ้วเข้ามาใกล้เข้ามานิดนึงนะคะ หลักการทั่วไปของการเขียนคิ้วเนี่ย อันนี้ดูเขามานะคะ แบบว่า เขาบอกว่าถ้าจะหลักการในปัจจุบันนะคะที่ทำให้เขียนคิ้วให้สวยก็คือเราจะต้องหาอะไรที่มันเป็นแท่งๆเงี้ยวัดจากปลายจมูกตรงนี้นะคะไม่ใช่ปีกจมูกเพราะว่าปีกจมูกคนเราเนี่ยบางคนถ้าปีกจมูกเล็กมันก็จะสวยอยู่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าอย่างบุ้งเนี่ยปีกจมูกใหญ่นะคือถ้าเกิดเราวัดจากปีกจมูกนะมันก็จะห่างเกินไปเพราะฉะนั้นให้ใช้ตรงที่เป็นปลายแหลมของจมูกนะคะแล้วก็วัดโอเคถ้าเกิด ใครยังไม่เป๊ะไม่แน่นนะคะก็อาจจะใช้ดินสอนะคะมาร์กไว้ก็ได้ว่าเราเออ ตรงนี้นะใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็ตรงนี้นะบุ้งจะเริ่มจากการใช้แปรงหัวตัดอันนี้นะคะของ Eco ทู กับ E L F นะคะ Cream Eyeliner บุ้งจะเริ่มจากการเขียนในโครงส่วนข้างล่างก่อนนะคะก็คือเริ่มจากกึ่งกลาง แล้วก็ค่อยๆวาดนะคะ วาดตามโครงคิ้วออกให้มันดูเป็นแบบตรงๆหน่อยนะคะแต่ว่าก็ไม่ไม่แบบไม่ถึงกับตรงมากนะก็เป็นประมาณแบบว่า ตามคิ้วเลยนะคะ บุ้งชอบให้หางมันยาวออกมานิดนึงนะให้คิ้วเราเป็นแบบดูยาวๆนะคะ หลังจากที่ได้โครงคิ้วด้านล่างแล้วนะคะบุ้งก็จะต่อด้วยคิ้วด้านบนนะคะ โดยก็จะเริ่มจากกลางคิ้วเช่นกันนะคะแล้วก็ ค่อยไล่มานะคะ แล้วก็พอใกล้หางคิ้วเนี่ยบุ้งก็จะเอ่อ ลากเขาลงมา ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมตรงหัวข้างไอ้ตรงเส้นข้างบนนิดนึง บุ้งเป็นคนที่หัวคิ้วหายใช่ไหมเพราะฉะนั้นบุ้งจะต้องเขียนมาจนถึงข้างหน้านะคะแล้วบุ้งเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบให้หัวคิ้วตรงข้างหน้าเนี่ยมันตรงนะคะเพราะฉะนั้นบุ้งก็จะเติมให้มันตรงนะคะจากที่คิ้วบุ้งมันจะโค้งเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมบุ้งก็จะต่อให้มันตรงๆนะคะแต่ว่าต้องเขียนเบามือนะเพราะว่าเราอยากให้หัวคิ้วของเราเนี่ยอ่อน นะจ๊ะถ้าเราเขียนเข้มเนี่ยมันจะดูแบบเป็นชินจังไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต่อค่อยๆนะคะเบาๆปัดปัดสีแค่นั้นแหละให้เขา ตรงๆออกมาตรงนี้นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยมุกก็ชอบให้มันตรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็จะต่อ คิ้วนะคะออกมา เป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็บุ้งจะให้เข้าเข้ามาถึงตรงปีกไอปลายจมูกบุ้งนะคะก็คือประมาณนี้นะ โอเค หลังจากนั้นก็จะใช้ที่สิ่งที่หลงเหลือนะคะ อยู่ในแปรงของเราเนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะปัดขึ้นนะคะ ข้างหน้านี้เราก็ค่อยปัดขึ้น เพื่อเป็นการถมสี แต่ว่าเราไม่อยากให้มันเข้มเกินนะคะ เราก็จะเบาๆ จากนั้นก็จะเติมในส่วนที่เหลือของคิ้วนะคะ ก็จะใช้ครีมอายไลเนอร์นี่แหละ เติมเข้าไปเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะได้มาละ คิ้วก็จะเป็นแบบนี้นะ คือหัวก็จะอ่อนใช่ไหม แต่ว่าเราก็จะถมตรงข้างที่เหลือข้างในในด้านนี้นะคะ ให้มันเข้ม โอเคนะคะ หลังจากที่ลงตัวครีมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ บุ้งก็จะลงตัวฝุ่นบ้างนะคะ ก็จะมาถึง palette เขียนคิ้วนะคะของ Beauty Cottage นะคะ แล้วบุ้งก็จะใช้แปรงที่มากับตลับ Beauty Cottage นะคะ ในส่วนที่เป็นหัว ตัดๆแบบนี้นะคะ กับสีเข้ม นะ แล้วก็จะทับครีมลงไปนะคะ ในส่วนที่เป็นหางคิ้วนะคะ ครีมมันเป็นครีมใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็เหมือนเอาฝุ่นทับเข้าไปอีกนะคะ ก็จะช่วยให้มันติดทน เหมือนเวลาเราแต่งหน้าเราลงรองพื้นแล้วก็ลง ตบแป้งไปอีกใช่ไหม เพื่อที่จะให้มันแบบว่าเออเซตทุกอย่างเหมือนกันนะคะ step เดียวกับคิ้วเลย จ้ะ ก็แต่ว่าจะลงเฉพาะแค่หางนะคะ แล้วก็ ถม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 เข้าไปแค่นั้นเอง หลังจากนั้นนะคะบุ้งจะใช้แปรงหัวตัดนะคะของ Bobbi Brown วันนี้นะคะ กับสีอ่อน นะจ๊ะ ส่วนในสีอ่อนเนี่ยบุ้งจะใช้ถมในส่วนที่เป็น หัวคิ้วนะคะ ส่วนข้างหน้านี้เราก็ปัดปัดปัดมันขึ้นมานะ เราก็จะใช้แปรงเป็นหัวที่เป็นแบบ spoolie brush นะคะ ที่เป็นเหมือนแบบล้างขวดนมนะคะ ทำการปัดคิ้วนะคะ แล้วก็เหมือนเราแบบว่า blend blend คิ้วอะให้ดูเป็นแบบว่านวลเนียนไม่เป็นแบบเป็นเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนถ้าเกิดหัวมันอะเข้มเกินเราก็สามารถใช้อันเนี้ยปัดทำให้หัวมันดูแบบว่าจางลงได้นะคะ ดังนั้นนะคะบุ้งจะใช้ตัวมาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ปัดทับคิ้วไปอีกทีนะคะ เพื่อทำให้คิ้วอ่อนลงนะคะ เมื่อเวลาคิ้วเราอ่อนลงแล้วเนี่ย เออหน้าเราก็จะดูแบบว่า ดู soft ลงนะคะ ก่อนเวลาเราดึงออกมานะคะ เราก็ขอปาดตรงขวดให้ไอตรงฝาขวดขึ้นมานิดนึง เพื่อจะแบบว่า ไม่ได้เป็นก้อนๆใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นนะคะ ในส่วนหัวคิ้วเราก็จะปัดขึ้น นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปตาม ขนคิ้วนะคะ อย่างนี้ก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาแล้วก็ปัดย้อนขนคิ้วนะคะ เราก็ปัดเขาเก็บไปโอเคหลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคิ้วหนึ่งข้างนะคะเดี๋ยวบุ้งจะมาเขียนข้างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะให้ดูนะจ๊ะโอเค โอเคนะคะ และอันนี้ก็เป็นคิ้วที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ก็ เทียบกับรูปที่แบบว่า ยังไม่ได้เขียนคิ้วเนี่ย ก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่าคิ้วของเราเนี่ยสำคัญขนาดไหนนะคะ แล้วก็การที่เอ่อ แบบว่า พบคิ้วนะคะที่เหมาะกับเราเนี่ยมันมีความสุขยิ่งกว่าการเจอเนื้อคู่อีกนะจ๊ะ เชื่อเถอะ โอเค ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอยากให้บุ้งเอ่อทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ หรือว่าไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook Page ก็ได้นะคะแล้วบุ้งก็มี Instagram ด้วยนะคะ ก็พยายาม <laughs> แล้วบุ้งก็มี Instagram ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ follow ก็ไปตาม follow กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ บุ้งขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย